ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือรหัสลับ บรรลุธรรมแบบเซนนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ตอนบทที่สาม ตอนที่สี่นะครับซึ่งก็เป็นตอนสุดท้ายหรือตอนจบ ชื่อของบทที่สี่บทที่สาม ชื่อว่าตื่นรู้อย่างเซนนะครับตื่นรู้อย่างเซน ซึ่งผมก็ได้อ่านมาแล้ว สามบทนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบทที่สี่บทสุดท้าย ตื่นรู้แบบเซนบทที่สามเนี่ยที่อ่านมาครั้งที่แล้ว ก็ได้อ่านมา ถึงตอนท้ายของ เอ่อ เนื้อหาสาระ เกี่ยวกับ คำสอนห่วงโปนะครับ ซึ่งเป็น หนังสือที่แปลโดยท่านพุทธทาสภิกขุ ผู้เป็นปราชญ์แห่งพุทธศาสนา ในประเทศไทยซึ่งท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ และก็ถูกจารึกไว้ คำสอนห่วงโปก็ถูกจารึกไว้นาน นับพันปีนะครับท่านพุทธทาสก็ได้แปลภาษาอังกฤษมา ทั้งนี้พุทธพุทธไทยและบรรพชิต และทั้งคฤหัสถ์และทั้งบรรพชิตในประเทศไทยก็ให้ความสนใจให้ความสำคัญ ต่อคำสอนห่วงโป นะครับ เอ่อ คราวที่แล้วตอนใต้ บทที่ สามตอนที่สาม บอกว่าชาวพุทธเถรวาททั้งหลาย ก็เคยได้ฟังและพอที่จะมีความเข้าใจเรื่องสุญญตาและอนัตตา พอสมควรแล้ว กระนั้นสำหรับชาวพุทธ บางคนก็อาจจะเข้าใจตามคำพูดหรือตามตัวอักษรหรือตามอักขระ พยัญชนะ อีกทั้งอาจจะ ติดยึดในคำพูดหรือภาษาว่าสามารถทำให้ตนบรรลุโลกุตตรธรรม หรือสู่นิพพานก็เป็นได้นะครับ แล้วก็บอกว่า คำสอนห่วงโปที่นำมากล่าวนี้ก็คือ ก็ก็ก็ด้วยเป้าหมายที่จะให้บังเกิดความรู้แจ้งต่อสภาวธรรม แห่งจิตเดิมแท้หรือจิตพุทธะหรือพุทธภาวะว่าคือสภาวธรรม ก่อน ความคิดปรุงแต่งนะครับซึ่งเป็นภาวะสูงสุดของจิตหรือชีวิต ทั้งที่เป็นชีวิตของสรรพสัตว์และมวลมนุษย์ตามสมมุติ นอกจากนี้ หากเมื่อใดจิตตื่นรู้อย่างสูงสุด คือรู้ว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นมายา ปราศจากความจริงหรือไม่จริงและมันเป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติ ที่จิตมนุษย์คิดนึกปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้นจิตของผู้ใดบังเกิดความรู้หรือมีความเข้าใจเช่นนี้ ผู้นั้นก็จะพ้นภาวะแห่งความทุกข์หรือพ้นจากภาวะแห่ง ความสุขในช่วงชีวิตปัจจุบัน เฉพาะอย่างยิ่งหากมีการปฏิบัติธรรมก็ ต้องปฏิบัติธรรมด้วยการ เห็นมายา ว่า เราอยู่บนโลกมายาและต้องปล่อยจิตให้ตั้งอยู่บนความไม่มีอะไร พิจารณาถึงสภาวธรรมแห่งความว่างซึ่งเป็นสภาวะเดิมของจักรวาล และเป็นภาวะเดิมของกายและจิตนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้ อ่านข้อความที่ผมได้อ่าน ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะมาต่อ ข้อความที่ต่อ มีดังต่อไปนี้นะครับ การที่กล่าวว่าปล่อยให้จิตอยู่บนความไม่มีอะไร ก็เป็นเพียงคำพูดที่ต้องการความหมาย ว่าภาวะนี้ เสมือนภาวะที่ไร้ภาวะใดๆและภาวะนี้ หากจะเปรียบเทียบกายและจิตก็อาจจะเปรียบเทียบเหมือนความว่างหมายถึงมันว่างจากทั้งความคิดหรือความเห็น ที่เรียกว่าทิฏฐิ ต่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นซึ่งภาวะนี้สมมุติเรียกว่าสุญญตา คือความเป็นศูนย์โดยสภาวะ และนี่คือคำสอนสูงสุดของพระพุทธศาสนา กระนั้นพึงเข้าใจว่าคำกล่าวของท่านปรมาจารย์ฮวงโป ที่เกี่ยวกับพุทธภาวะหรือจิตหนึ่ง หรือภาวะอื่นใดก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพียง คำพูดหรือภาษาที่สมมุติ มาบอกกล่าวเพื่อความเข้าใจต่อกัน มิ ได้หมายความว่าจิตหนึ่ง หรือจิตพุทธะหรือพุทธภาวะ อย่างแท้จริง หรือไม่มีจิตพุทธะหรือพุทธภาวะก็ไม่ใช่แต่ประการใดนะครับ ขอย้ำว่าสิ่งสำคัญที่พึงรู้ก็คือรู้ว่าบนโลก ใบนี้ ไม่ได้มีสิ่งใดดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ หมายถึงปราศจากสรรพสิ่งหรือปรากฏการณ์ ใดดำรงอยู่อย่างแท้จริงหรือไม่แท้จริง นั่นก็คือสรรพสิ่งมิใช่ทั้งการดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่ ตามที่มนุษย์กำหนด หรือสมมุติบัญญัติให้มีให้เป็น และไม่ให้มีไม่ให้เป็น หมายถึงสรรพสิ่งบนโลก ล้วนเกิดจากการที่จิตมนุษย์ไม่ไปรับรู้ และลงความเห็นว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่หรือเป็นเช่นนั้นเช่นนี้หรือไม่เป็นเช่นนั้นไม่เป็นเช่นนี้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ ทั้งหลายอุบัติขึ้นดำรงอยู่และ ดับสูญตามธรรมชาติไม่ได้เป็นไปตามความคิดปรุงแต่งของมนุษย์แต่ประการใด ด้วยเหตุนี้ มัน ล้วนแต่ไร้กาลเวลาไร้ลักษณะไร้รูปไร้นาม คือไม่เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรม ไม่อาจจะบอกได้ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่มันปราศจากการต้นและมันปราศจากการสิ้นสุด กล่าวถึงที่สุดแล้วทั้งสรรพสิ่ง และปรากฏการณ์บนโลกเป็นสิ่งที่มิได้เกิดขึ้นมิอาจดำรงอยู่และไม่อาจทำลายได้เลย ขอย้ำว่าไม่อาจบอกว่ามันดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่หรือเป็นศูนย์โดยสภาวะ หรือเป็นเหมือนความว่าง กระนั้นก็ต้องมีการสมมุติบัญญัติถึงสิ่งทั้งหลายว่าเป็นเช่นนั้น ว่าเป็นเช่นไรคืออะไร และต้องกล่าวถึงปรากฏการณ์ทั้งปวง ว่าเป็นหรือไม่เป็นอย่างไรเพื่อสื่อความหมาย ให้บังเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตหรือจิต ที่ชาวพุทธเซนสมมุติเรียกว่าจิตหนึ่งหรือพุทธภาวะ หรือจิตเดิมแท้ ว่าล้วนแต่มีความเป็นศูนย์โดยสภาวะ คือเป็นเช่นเดียวกับความว่างแต่ทั้งความว่างหรือจิต หนึ่งหรือชีวิต มิอาจ อธิบายหรือให้ความหมายใดๆเพียงแต่สมมุติว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่เหมือนกับความว่างหรือสมมุติว่าเป็นศูนย์โดยสภาวะ จิตหนึ่งหรือพุทธภาวะนี้คือสิ่งที่ดำรงอยู่ในทุกภาวะธรรม ชั่วนิจนิรันดร์หรือชั่ว ขณะหนึ่งหรือชั่วกาลปวสาน หรือดำรงอยู่เช่นนั้น ใน ชั่วขณะมันไม่เคยหยุด ชะงักแม้แต่ ครู่ยาม เป็นสภาวะที่ปราศจากภาวะใดๆ ปราศจากความมีหรือไม่มีและปราศจากความสงบหรือปราศจากความยุ่งเหยิง ขอย้ำว่าจิตหนึ่งหรือชีวิตนี้ มันเป็นสิ่งที่มิอาจให้ค่าให้ความหมายและมิอาจ เอื้อนเอ่ยด้วยคำพูดหรือภาษาว่าเป็นเช่นนั้นหรือ เป็นเช่นนี้ เพราะสิ่งนี้มิอาจจะเรียกว่าคืออะไร มันเป็นสิ่งที่อยู่ เหนือการมีอยู่ และไม่มีอยู่ มันเหนือภาษาและเหนือคำพูดหรือเหนือสมมุติใดๆดังกล่าวแล้วว่าสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ ล้วนเป็นสิ่งสมมุติบัญญัติ อันเนื่องมาจากมนุษย์กำหนด ทั้งสิ้นเช่นเดียวกับลัทธิความเชื่อศาสนาหรือปรัชญา และคำสอนทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นสิ่งสมมุติบัญญัติและเป็นมายาเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับคำพูด หรือภาษาที่บอกว่ามนุษย์บนโลกของเรานั้น มิอาจหลีกหนีความสุข สนุกสนานหรือความสำราญ และมิอาจหลีกหนีความทุกข์ระทมตรมใจตราบใดที่พวกเขาสมมุติหรืออุปโลกความสุขและความทุกข์ขึ้นมา หมายความว่าเพราะมนุษย์เป็นผู้กำหนดหรืออุปโลก ภาษาเรียก ความสุขหรือ ความทุกข์ขึ้นมาจึงทำให้มนุษย์ ต้องประสบกับความผิดหวัง หรือความปวดร้าวขมขื่นที่เรียกว่าความทุกข์ เช่นเดียวกับสมมุติว่ามนุษย์ต้องประสบกับความสมหวังหรือ ความยินดีปรีดาหรือความสุขใจเพราะพวกเขาคิดว่ามีความสุขมีความสมหวังจริง แต่สำหรับผู้ที่รู้ว่าทั้งความสุขและความทุกข์ ล้วนแต่เป็นการกำหนดด้วยคำพูดหรือ การกำหนดเป็นภาษาแทนความรู้สึกด้วยการสมมุติหรือ ยืมภาษามาใช้เรียกสภาวธรรมอย่าง บางอย่างว่าความทุกข์และความสุข ผู้นั้นก็ไม่คิด โทษผู้นั้นก็ไม่ติดกับดักของความสุขและความทุกข์นั่นก็คือสามารถก้าวข้ามความทุกข์และความสุขในช่วงชีวิตของตน หมายถึงผู้ใดรู้ว่าความสุขและความทุกข์ล้วนเป็นมายาที่มนุษย์หลงผิดคิดว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์อย่างแท้จริง ทั้งๆที่ความสุขและความทุกข์ปราศจากความจริงหรือความเท็จ เป็นแต่เพียงคำพูดที่สมมุติว่า ความสุขหรือความทุกข์ซึ่งสภาวะแห่งความสุข หรือความทุกข์อย่างแท้จริงไม่มี เฉพาะอย่างยิ่งไม่มีใครเป็นสุขและเป็นทุกข์แต่อย่างใดทว่ามีผู้เป็นสุขและเป็นทุกข์ ตามสมมุติของชาวโลกหรือตามโลกธรรมแปดคือ สุขทุกข์ได้ลาภเสื่อมลาภนินทาสรรเสริญบุญบาปเป็นต้น สรุป ว่าความทุกข์และความ สุขทั้งหลายทั้งปวง ตามที่ชาวพุทธและ เถรวาท นำมาเป็นสอน หรือเรื่องความทุกข์และการดับทุกข์ล้วนเกิดจากจิตที่คิดปรุงแต่ง คือคิดปรุงแต่งว่ามนุษย์มีธรรมชาติหรือปรากฏการณ์แห่งความสุขและ ความทุกข์ หมายความว่ามีการให้ค่าให้ความหมายต่อสภาวธรรมหรือธรรมชาติหนึ่ง ว่ามี ว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่มีไม่เป็นเช่นนั้น นอกจากนี้มนุษย์ยังให้ความหมายสรรพสิ่ง ว่าหมายถึงอะไรหรือมีภาวะอย่างไรเป็นสิ่งที่มีอยู่หรือไม่มีอยู่เป็นตัวตนหรือไร้ตัวตนทั้งนี้เพื่อ ความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน ชั่วครู่ชั่วขณะ โดยสิ่งที่ถูกให้ค่าให้ความหมาย หรือสิ่งที่ถูกกำหนด มิอาจบอกว่าเป็นความจริง และไร้ความจริงนั่นก็คือ ไม่เป็นทั้งความจริงและความไม่จริง ขอย้ำว่า ขอย้ำอีกครั้งว่า ไม่ว่าสรรพสิ่งบนโลก รวมทั้งปรากฏการณ์ทั้งหลาย ล้วนถูกกำหนดว่ามีหรือไม่มี เป็นหรือไม่เป็นอย่างไร อันเป็นธรรมชาติแห่งความคิดปรุงแต่ง และเป็นการสมมุติบัญญัติของมนุษยชาติเช่นสมมุติ ให้มีสัตว์โลกสมมุติให้มีมนุษย์สมมุติให้มีจิตที่รู้แจ้งสมมุติว่าคือจิตพุทธะสมมุติว่าจิตมีความมืดบอดหรือมีอวิชชาและสมมุติว่าจิตยึดติดต่อสิ่งทั้งหลายเป็นต้น แต่แท้จริงแล้วสรรพสิ่งและปรากฏการณ์นั้น ไม่ได้เป็นเช่นนั้นและมิอาจบอกว่ามันดำรงอยู่หรือไม่ดำรงอยู่มีหรือไม่มีเป็นหรือไม่เป็นเช่นนั้นเช่น เช่นนั้น ไม่เป็นเช่นนั้นเองนั่น ไม่เป็นเช่นนั้น ก็คือสรรพสิ่งเป็นอย่างที่มันเป็น คือมันไม่เป็นอะไรเรียกว่าอนัตตา หากแต่มันเป็น ตามสมมุติบัญญัติคือตามที่มนุษย์อธิบายด้วยภาษาว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น สำหรับผู้ที่โง่เขลาหรือมืดบอดทางปัญญาเมื่อฟังหรือรู้เรื่องหรือเข้าใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งมา หรือคิดนึกและจดจำเรื่องใดๆก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวหรือเป็นปรากฏการณ์เช่นนั้นเช่นนี้จริงๆตามความจำได้หมายรู้หรือที่ตนจดจำมาจากคำบอกเล่าหรือสืบ ต่อกันมาและตนยึดติดหรือยึดมั่นต่อสิ่งนั้น ว่าเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงจนกลายเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ผู้ใด กักขังตนเองอยู่กับสมมุติบัญญัติและเห็นว่าความคิดปรุงแต่งเป็นความจริงแท้ ย่อมประสบกับปัญหาต่างๆที่ตนสร้างขึ้นจากความคิดปรุงแต่ง ดังนั้นผู้ใด ก็ตามหากกักขังกักขังตนเองให้อยู่กับสิ่งสมมุติอันเล็กน้อย ผู้นั้นย่อมมีความทุกข์เล็กน้อย หากกักขังตนเองอยู่กับสิ่งสมมุติมากก็ย่อมมีความทุกข์มาก สำหรับจิตของผู้ ที่รู้แจ้งหรือมีปัญญาญาณขอเรียกผู้รู้แจ้งนั้นว่าเป็นผู้หลุดพ้น หรือพ้นจาก ภาวะ จากกับดักสิ่งสมมุติ หมายถึงการที่จิตรู้แจ้งต่อความเป็นมายาของสรรพสิ่ง และปรากฏการณ์ทั้งหลายตลอดถึงรู้แจ้งต่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ที่จิตคิดปรุงแต่งว่าล้วนเป็น ล้วนแต่ไร้สาระ แต่ก็มีความเข้าใจอีกว่าเพราะความคิดปรุงแต่งนี้เอง จึงทำให้ตนสามารถมองเห็นพุทธภาวะหรือเห็นจิตพุทธะของตน เฉพาะอย่างยิ่งบังเกิดความรู้แจ้งต่อไปว่า สำหรับจิตของผู้ที่รู้แจ้งหรือมีปัญญาญาณขอเรียกผู้รู้แจ้งนั้นว่าเป็น ผู้หลุดพ้นหรือพ้นจากภาวะ หรือพ้นภาวะจากกับดักสิ่งสมมุติหมายถึงการที่จิตรู้แจ้งต่อความเป็นมายาของสรรพสิ่ง และปรากฏการณ์ทั้งหลายตลอดถึงรู้แจ้ง ต่อสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ที่จิตคิดปรุงแต่งว่าล้วนแต่ไร้สาระทั้งสิ้น แต่ก็มีความเข้าใจอีกว่าเพราะความคิดปรุงแต่งนี้เองจึงทำให้คนสามารถมอง เห็นพุทธภาวะหรือเห็นจิตพุทธะของตนเฉพาะอย่างยิ่งบังเกิดความรู้แจ้งต่อไปว่า สรรพสิ่งล้วนว่างเปล่าหรือเป็นศูนย์โดยสภาวะนั่นก็คือสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติบัญญัติที่ปราศจากภาวะใดๆและปราศจากรูปลักษณ์ใดๆทั้งสิ้น สรุปว่าสภาวธรรมหรือธรรมชาติทั้งหลายบนโลก ล้วนมีสภาวะเป็นศูนย์หรือมีความว่างโดยสภาวะ หมายถึงความไม่มีไม่เป็นสภาวะโดยของ สรรพสิ่ง หมายถึงเห็นความไม่มีไม่เป็นสภาวะใดของสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายเฉพาะอย่างยิ่งจิตบังเกิดความเห็นแจ้งว่า สรรพสัตว์ เฉพาะอย่างยิ่งจิตบังเกิดความเห็นแจ้ง ว่าสรรพสิ่งก็ปราศจากสรรพสิ่งปรากฏการณ์ก็ปราศจากปรากฏการณ์ และธรรมชาติของกายและจิตก็ปราศจากธรรมชาติของกายและจิตตลอดถึงเห็นว่าความมีความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ล้วนเป็นเพียงคำพูดหรือภาษาที่มนุษย์สมมุติบัญญัติว่าเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นเอาละครับ ถือว่าจบ บทที่สามนะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมอ่านมา ทั้งหมดนี้เรียกว่า ให้ชื่อชื่อคือตอนที่สี่นะครับเป็นตอนจบ ครับ พรุ่งนี้ก็จะได้ขึ้นบทที่สี่ ที่ชื่อทำแบบเซนนะครับตอนที่หนึ่ง อย่างรู้ต่อธรรมชาติของกายและจิตประจักษ์แจ้งว่าสรรพสิ่งมีชีวิต ประจักษ์แจ้งว่าสรรพชีวิตมีพุทธะ นี่คือบทที่สี่ซึ่งจะได้อ่านต่อไป นะครับในวันต่อไปนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ เช่นเดิมครับท่านฟังผมอ่านแล้วหากเกิดข้อสงสัยประการใด นะครับหรือต้องการแสดงความคิดเห็น ในสิ่งที่ผมได้ อ่านหรือได้คุยกับท่านทั้งหมดเกี่ยวกับ หนังสือรหัสลับบรรลุธรรมแบบเซนนะครับ ขอให้โทรศัพท์ไปคุยไปสอบถามหรือไปแสดงความคิดเห็นกับผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ และ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ